ไปแต่ว่าเนี่ย
ปลาหางแดงๆไป
ปลาหางแดงไหม
พอแล้วไปเจ้าคนเราบ่ได้ยิน
ถ้าบ่ได้ยินดอกตัวนั้น
ปลาหยังนะครับเนี่ย
อันจังซี่ล่ะบ้าน
บ่ปลาหยังซื้อมันน่ะ
ปลา กระพง
เขาเป็นปัญหาด้วย
ปลาจะพุ่ง
ปลากระพงหลาย
ป้าน้องยังเรามัน
ปลาสวาย
ปลามันเป็นปลาซี่เนาะแต่ว่าเป็นมันมาอยู่หน้าวัดมันกลายเป็นปลาเลี้ยงไป
นะ
อันนี้บ่ได้กักเลยปล่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเขต
มันปล่อยเลย
ใช่
อภัยทาน
นั่นแหละ
ไปฮอดสะดุ้ง
เขาเดี๋ยว
พี่สุพรรณ
แต่ว่าบ่ได้มีดังยังกัน
บ่
แต่มึงออกไปนี่คือมึง
ออกไปก็แล้วแต่เจ้าสิได้กินล่ะ
อ๋อ
เออเลี้ยงปลา
คันมันออกไปเขาสะดุ้งเขาจะได้เป็น
แรงสิได้รางวัลที่หนึ่ง แดงคือ
เมื่อละที่สอบหาสอบ
หลายอีหลี ตอนเช้านี่
ถือเข้านี่น่ะ
เมื่อคืนว่าหันเปียกไว้แล้วหัน เมื่อหันก็ไปหาอยู่ท่านั่น
นี่คือบ้านลูกไผ่นะใครได้บ้านยังก่อน บ้านยังก่อน
โอ้ยมันปลา
บ้าน
เพิ่นไล่
ใหญ่ไร
ยังก่อนนี่แม่
เขามาทางใต้เด้
บ้านนั้น
บ้านยังก่อน
บ้านท่าโพ
บ้านท่าโพ
บ้านทาพ่อด้านนี้เด้อไม่เลี้ยง
บ้านท่าโพ
นั่นบ้านนั่นบ้านท่าให้นั่นต่อไป
ปลาบ้านทาพ่อ
ท่าโพท่าให้
มันหลายหลาย
ตำบลโพใหญ่อันนี้อัน
คือบ้านลูกไผ่ละ
<laughs> ว่าเปิดตัวเลยตัวนี้
เปิดต้นแล้วเนาะมาทางการเลย
<laughs> เปิดตัวเลยเนี่ยเปิดตัว บ้านน้องลูกไผ่ลาว่าซั่นน่ะ
บ้านที่มันมีปลาที่ดึกลงไปแม่นแล้วเลย
บ้านนี้ก็มีปลาขนาดมีซี่ด้วยนะยังมีปลา
เป็นเรียกพายให้โอ้ กว้างคัก
ถ้าลงเจที่เนี่ยขามไปเลยโดดเขาเนี่ย
ว่าอยู่นี่กินบ่ได้สิทำบ้านปะ
มันหลายกระโดดเนาะนี่มั้ย
อยู่นี่เพิ่นบ่ได้กินเล่นปะ
มันนึกว่าเฮาสิให้หัวหารมันเนาะมันกระโดดขึ้นเนาะมันหลาย
นั่นละ
เกิดเสียปะ
บ่
ขนาด
แต่แนวเดียวไหม
ปลาเดียวเดียวเนาะ
หางแดง แต่ลาบแซ่บเนาะ
สุดยอดเลยเหรอนี่มั้ย
ใส่ตะวันช่วยเลย
<laughs> บ่แต่กินมันแซ่บนะใส่ไหมมันมีขี้ไหม
มันปลาอันเดียวกันบ่
คือปลาขาวเถอะ
เรียกปลาขาวล่ะมันต้องมันเป็นหางแดงแม่
มันปลาอันเดียวกันกับอันนั่นบ่
ที่ ที่ว่ามันบ่มีปลาคอปลาดุก น้ำไหลมันบ่อยู่ดอก มันขึ้นไปอยู่น้ำขึ้น
ปลาหางแดง ที่ไหนจะมาอยู่วัดหน้าวัดจังซี่
เอาเนี่ยเนาะ
ตัวนี้มันเป็นวัดอีหลีนี่
พูดแล้วไปฮอดโคก
บริเวณทางนี้มันเป็นวัด
ทางนี้ทางนี้มาฮอดสะดุ้ง
คันปกติพุ่นน้ำขึ้นมาพุ่นเลยบ่คือลวดเขาในบ้านเลย
จัง
น้ำมันมาแท้
เดี๋ยวนี้มันบ่รวดแล้วเพิ่นเฮ็ดขึ้นเพิ่นเสริมขึ้น
ๆอ๋อ
กินฮอดหมาตอนนี้หัวอาหารน่ะ
72 ล้าน
ขึ้นมามันตัวใหญ่มันจะแม่นไง จะว่างบ่
แรงพ่อเห็นลายมือนี่มาว่าเนี่ยจังขับ
จะเรียนเห็นเขาสิ
หมุนกันขึ้นเลย
อันนี้ก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่เด้โอ้พุ่น
นั่นแหละหามาหากินน้ำมูเนาะ
3 โล 4 โลได้บ่นี่
ได้เหรอ
เนาะ
ได้อยู่นี่ได้ตัวตื้ออยู่บึงบอลนั่นก็ยัง ตัวนั่นก็ยังหาโล
เปียกเป็นไงเป็นไงเปียก
ปลาคู่หนึ่งบ่ มาคู่ตัวนี้ บุญสอดเดี๋ยวก็สอดมาพี่แล้ว หลุดหลุดตัวขึ้นบัวนั่นมั้ง
บ้านหมดแล้ว
งาน
ซ้อนเนาะ เพิ่นอยู่เป็นเนาะมันก็เลยรอดเนาะ พุ่นเงาดำคือเลยพุ่นอ้าย
มาแล้วมาแล้ว
ปู๊ยบ่ดีหางใหญ่พุ่นคูณ
ปะเอาหัวหันมาอีกละ
มันนี่หางใหญ่คัก ป๊า
ใส่หัวหันอีกใส่
ด ตัวนี้หางใหญ่เห็นไหมเห็นไหมใหญ่กว่าเก่าเห็นไหมปื๊ดพุ่น
อ๋อตัวใหญ่ๆบักใหญ่เขาเลยวะ
ปื๊ด
พอไปอีกสองตัวละ
คัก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 ป๊าดตัวนี้หางใหญ่คัก
4 โมงแรง
ไอ้ตัวใหญ่ๆมันก็สิมา
ไปโยเลย เดี๋ยวมา
นี่ตัวใหญ่โอ้ย คัก ตอนซ่อนเนาะ
ท่านเห็นมาอยู่หลัง
ปลาแม่น้ำซี่ผู้ใดบ่เคยเห็นปลาแม่น้ำซี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่วัดอีหยังหน้าโพ
ท่า
ท่า
ท่าโพท่าโพ
ท่าโพ
วัดท่าโพครับ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด บ้านลูกไผ่
หมู่สี่
ลูกไผ่ละ
เสือพุ่ม
เดี๋ยวนะพุ่ม
ไปยังอ่อนพุ่มไปใส่โอ้ยังก่อนเหรอ
โพใหญ่ตำบล
สามารถ
ตำบลโพใหญ่
อำเภอ
อำเภอยังก่อนอำเภอ
สามารถ
พนมไพร
อำเภอพนมไพร
สามารถน่ะบ่แม่นบ่ก่อนบ่เลยมาบ่
สามารถมาแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อปลาแม่น้ำซี่คักๆเด้อครับพุ่น
สี่
ซี่คักๆเด้อนี่ แต่ว่าปลามันเพิ่นมาอยู่นี่
มันตัวใหญ่
พุ่นตัวใหญ่
มันใหญ่ตัวใหญ่มันใหญ่ตัวใหญ่เลย
พุ่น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 บื้อ
ไม่ได้
เอ้ย ตอนซ้อนเนาะ
ขนาดแม่ซี่ดิเลยขนาดน้ำซี่ใหญ่ดิ สามารถเขาไปเห็นน้ำซี่มันมีป่า
เออ มีแต่คนไปหาว่างมันน่ะพุ่น
ธรรมดา
โอ้ย นี่ครับ
มันปฏิบัติสิมาอยู่ใน
เออ เห็นแต่ไอ้น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเนาะ
คันเฮาเลี้ยงเป็นสีเนาะ
เออ มันกินตัวน้อยพร้อมได้ไงแม่นบ่
มีแต่รุ่นใหญ่
บ่กินบ่ ปลาตัวใหญ่คือมันกินหัวอาหารวะ
บ่กินเลยมันกินเนี่ยมันกินบ่เดียวมันกินมันเดี๋ยวสิบ่กิน
ก็ยังว่า
เปิดมันแล่นมัน
เออตัวใหญ่ๆโอ้หุ่นหลายตัวมีหลายตัวตัวนั้น
ตัวไหนมันไวกว่ามัน
อื
ตัวไหนมันนั่นปากไวกว่าเนาะ
ม
มันก็ไม่กินหัวอาหารเหรอใช่นี่ก็ได้
เออหุ่นป๊าดหัวเขียวอึ้งตึงเลยพี่น้องเอ้ยหุ่น
เอ้าพันไหนกันเนี่ยพันไหนกันตายพันไหนเนี่ย
สังคม แต่ห้องทำละ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปให้ดิไปทางพุ่นอีกอยู่
ไปบอกผู้ใดฟังผู้ใดได้ว่าทำที่
อืม
น้ำฟ้า